สวัสดีอีกรอบตอนดึกๆค่ะ จะเห็นว่าหน้าวอกแป้งนิดนึง วันนี้จะมาบอกว่า ใช้อะไรบ้างนะคะ ก่อนนอนใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเนาะ ตลกหน้าตัวเองจัง ค่ะ อย่างแรกล้างหน้าเสร็จด้วยโฟมล้างหน้านะคะ หรือว่าสบู่หรืออะไรก็ได้ที่เหมาะกับผิวหน้าตัวเอง เสร็จแล้วใช่ไหมก็ใช้ตัวนี้ เมนโทลาทัมนะคะ มันเป็นโลชั่นโทนเนอร์ค่ะ คือจะใส่มือแล้วก็แปะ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 บนหน้าเหมือนเซรั่มก็ได้ หรือว่าใส่สำลีเช็ดเหมือนโทนเนอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่ามิวใช้ใส่สำลีแล้วก็เช็ดที่หน้าแทนโทนเนอร์เลยนะคะ ตัวนี้มันจะ ไม่เห็นอะ มันจะเป็นแป้งนะคะ เราต้องเขย่าแป้งเป็นชั้นแล้วต้องเขย่าให้มัน เข้ากัน เขย่าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ช่วยลดปัญหาสิวแล้วก็ความมันเหมาะสำหรับคนหน้ามันเหมือนมิวนะจ๊ะ อันนี้เป็นโทรทัมตัวแรก เลย นะคะ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป มิวซื้อที่โลตัส ตัวต่อไป เป็นอันนี้ค่ะ ของ The Med Clinic ซึ่งมิวไปทำหน้าอยู่ที่ สาขาปิ่นเกล้านะคะ เป็น มันแก้อะไรเนี่ย มันเหมือนกับลดการทำงานของต่อมไขมันป้องกันสิว ใช่ เป็นป้องกันสิวผดตัวนี้นะคะ ของ The Med Clinic ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไปหาที่ไหนเนาะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ครีมองุ่นค่ะ ตัวนี้สั่งได้ที่มิวเลยนะคะ กระปุกละ 400 บาทค่ะ ซึ่งเคยโชว์เนื้อครีมแล้วนะ อันนี้ไม่แกะให้ดูแล้วนะ เพราะว่าไม่มีมือแล้ว ถือโทรศัพท์ข้างนึง โอเคค่ะ แล้วใต้ตา ใช้อันนี้ Whitening Series นะคะ ของนิติพลคลินิกค่ะ ตัวนี้ เนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะ เป็นครีมไม่ใช่เจล ทาแก้หมองคล้ำใต้ตา แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่า หรือว่ามิวนอนดึกเกินก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ยังไม่ค่อยแบบ มันดีขึ้นแต่มันไม่หายอะ่ะ ส่วนครีมกลางวันใช้ตัวนี้ค่ะ ใครมีขายบอกด้วยนะ เพราะว่าอันเนี้ยไปซื้อที่ BBU สาขาทองหล่อค่ะ BB คลินิกสาขาทองหล่อ ซึ่งไม่อยากไปถึงทองหล่อ อยากหาซื้อง่ายๆ ถ้าเกิดใครมีขายตัวนี้บอกด้วยนะ จะซื้อ นะคะ ก็ แค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวบอก ยังไงดี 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 มันมีครีมกลางวันน่ะ ครีมกลางวันก็ไม่ได้ทาอะไรก็ทาพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็ทา กันแดดเนาะ สำหรับครีมองุ่นย้ำอีกทีนะคะ ซื้อได้ที่มิวราคา 400 บาทนะจ๊ะ เป็นอาหารผิวสูตรเข้มข้นนะคะ ก็ ซื้อมาใช้กันได้ สั่งได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ วันสุดท้ายแล้วที่อยู่แคมป์เนาะไม่อยากกลับเลยสบายมาก โอเค ยังไงก็ฝันดีนะคะ พี่ตังเมฝันดีค่ะ เจ๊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 โอเคค่ะ อันนี้น้องสาวน่ารักมากพี่ฉันว่าน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมกับพี่ข้าวสวย ดูสิ น่ารักก่อนน่ารัก <laughs> น่ารักเห็นไหมน่ารัก โอเค ไปละค่ะฝันดีนะ บ๊ายบาย